รอเจ้าศรัทธาเจ้าแรกเอาไปปฐมฤกษ์นะครับตามกำลังศรัทธากระเบื้องเครื่องหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอเจ้าศรัทธาอยู่นะจ๊ะเป็นเจ้าแรกเราทำก่อนเขาเราก็จะถึงแผ่นแรกหนุนความบุญด้วยการบำรุงวัดทรงไทย เราขอเชิญชวนเจริญศรัทธาสาธุชนนะครับที่ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน มาร่วมเปิดงานในวันนี้เป็นวันแรกนะครับของวัดหนองบอนโนนศิลา
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ปิดทองได้นะครับ
ลงไปแล้วนะครับต่อยอด
ก็ญาติโยมในศรัทธาที่ได้ที่เจ้าศรัทธา
สร้างโบสถ์ก็ เจริญศรัทธาได้เลยนะ
ขึ้นมาได้
คนละเล็กคนละน้อย ร่วมสมทบทุน
ถ้าปัจจัยด้วย เราปัจจัยกัน
ในการบูรณะ
จากแล้วนะ
ต่อยอดสร้างโบสถ์
บูชา
ที่
พระพุทธองค์แล้วยัง
เป็นบวงสรวง
ทองร้อยคำ ยังไม่เท่าติดตรงนี้หมดแรงเดียวนะจ๊ะไปชมปราสาทนะจ๊ะ
ปิดทองฝังลูกนิมิตสาธุชนญาติโยม
ญาติโยมคนใจบุญทุกคนนะครับจากใกล้ก็มีไกลๆก็มี
ที่มาร่วมงาน ปิดทองลูกนิมิตนะครับ
หลายๆพื้นที่
ขอกรุณา
ก็เชิญเจ้าภาพ
ลูกนิมิตนะครับ
ถ้าปัจจัยถึงจะตักเองได้
โยมก็ต่อยอดได้นะโยมนะผ้าป่า
จะตัก
ผ้าป่าลอยฟ้า
แล้วก็ไปใส่ตู้ได้เลย
ผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศล
นี้ก็ไปลงได้เลยนะครับ
เราจะ
นะครับ
เข้า
ปิดทอง
ทอง
รอปฐมฤกษ์
วัดหนองบอน
และ
ในช่วงแรก เจ้าเติม
โหล ทดสอบ
ไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธาสาธุชน
เมื่อ ทุกท่านได้ปิด
ที่มาถึงเราร่วมกัน
ทองลูกนิมิตครบ 9ลูก
เลย
นะครับเสร็จแล้วก็ขอ
ในสถาน
ครับ
บูชาดอกไม้ ธูปเทียนทอง บูชาพระรัตนตรัย
ปิดทอง
เสร็จแล้ว ก็ให้ขึ้นไปบนโบสถ์
นะครับ
บนโบสถ์เขาก็มีกองพิธีมากมายหลายประการหลายอย่าง
ก็เป็นมงคล
โพเงินโพทองโยมก็เสียบไว้
มานะครับ
สองข้างสี่ทางขึ้น
สีมานะครับสีมา
จะมีต้นโพเงินต้นโพทอง
แผ่น สีมา
จ๊ะ
ร่วมกัน
ทั้งสองข้าง
มาเรียบร้อยแล้ว
ให้โยมได้บูชา
เพราะ
ให้โยมได้บูชา
แล้ว ญาติโยมก็ตาม
สาธุโยม
นะครับ ตามกำลังของเจ้า
สาธุชนคนใจดี
นี้เป็นปฐมฤกษ์
เข้าใจพระ ว่าผู้มีแม่น้ำเพชรพระร้อยแถวได้
ในตอนนี้ก็ มานั่ง
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันตักดอกไม้ร่วมชาติสร้างบุญ
จากตรงนี้เป็น
บุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามเราไป
ล่าง
เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับ มีเวลา ขอเรียนเชิญเจริญบูชานะครับ ต้อง เป็นบูชาของดีนะครับปิดทองลูกนิมิตพร้อมด้วย
ว่า แต่
น้ำมันนะครับ
มาทุกท่าน
เสีย
ปิดทอง
ขอให้บุญกุศลนี้
ตอนนี้ เป็นที่เจ้าศรัทธาได้แจกทอง
น้ำมัน นะครับ บุญกุศลนี้จงดลบันดาลประทานพรให้ ท่านที่มาร่วมงานปิดทองลูกนิมิตนี้ ขอให้บุญรักษาปกป้องคุ้มครอง ให้มีความสุขก็โชคดีมีลาภ สุขภาพแข็งแรง
ตอนนี้ก็ได้ร่วม
คิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใด
ความเรียบร้อย
ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
หมดแล้วตอนนี้จะร่วม
ทุกประการครับ
ทอง
มาร่วมกันปิดทอง
พร้อมแล้ว ตอนนี้
น้ำมัน
ตอน
เลียงผาขวดละ200นะครับ
ได้200
ไปเสมานะครับเสมา
บาท
เป็นขอบเขตของโบสถ์นะครับ
ค่ากระเบื้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ร่วมมาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับที่พระคุณเจ้านะครับ ทำบุญเสมา น้ำมัน เรียงผานะครับน้ำมันเลียงผาทาแค่ขันก็ น้ำมันเขียวนะครับเป็นรักษาเป็นพุทธคุณนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ปิดทองนะครับ ปิดทองลูกนิมิตนะครับให้ครบ9ลูก เมื่อครบ9ลูกสุขใสใจเบิกบาน กว่าจะถึงซึ่งนิพพานเมื่อนั้นเถิด ขอเป็นบุญองค์ทองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันในนี้นะครับมาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ตักบาตรพระประจำวันครับขอเรียนเชิญนะครับที่ ตักบาตรพระประจำวันนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วบุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตาม